Hello everybody. สำบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า วันนี้มากินยำจ้า วันนี้มากินยำนะคะ มีผักสลัดค่ะ ยำค่ะ ยำไส้ตันนะจ๊ะ แล้วก็มีสะใบายนางจ้า มาจ้า มากินด้วยกัน มาจ้า มากินด้วยกันค่ะ อันนี้คือไส้นะคะ อันนี้คือไส้ค่ะ แซ่บ Hello，大家好，今日出嚟食下嘢，食沙律。 มีสะใบายนาง มีไส้ตัน มีสะใบายนาง แซ่บพี่น้อง อันนี้คือไส้ตัน สำบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินยำไส้ด้วยกันจ้า นี่คือไส้จ้ะ นี่คือไส้นะคะ นี่คือไส้ จะมากินไส้ค่ะ วันนี้ตั้งใจจะออกมากินสลัดโดยเฉพาะ 今日食沙律，豬腸沙律。วันนี้สวยไหมคะ 今日我靚唔靚啊？今日我靚唔靚啊？我靚唔靚啊？千祈唔好話我唔靚啊！我嚇死你㗎！กินไส้หมดก็จะไปแล้ว 食晒啲豬腸就走人啦。วันนี้มาไวไปไว 嗱，千祈唔好話我唔靚啊！อย่าบอกว่าไม่สวยนะ ทีหน้าทีหลัง ไม่ได้นะ จะหลอกให้ขี้เล็ดขี้ราดเลย จะหลอกให้ขี้แตกเลย ถ้าบอกว่าไม่สวยนะ โกรธนะจะบอกให้ ระวังให้ดีเถอะ ชอบบอกว่าไม่สวยใช่ไหม เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เราเก่งโกเลีย 冇話我唔靚啊，我話俾你聽，下次冇話我唔靚啊。